เกิดดราม่าจนได้เบิร์ดทำโทรศัพท์หายโพสต์ขอคืน เรียกได้ว่าดราม่ามีไม่หยุดหย่อนจริงๆสำหรับเบิร์ดเทคนิคแฟนหนุ่มของนักแสดงสาวผู้ล่วงลับแตงโมภัทรธิดาที่ก่อนหน้านี้ได้ไปสักรูปหน้าแฟนสาวที่หน้าอกและก็ได้มีเพจหนึ่งนำเรื่องราวดังกล่าวไปแชร์และติดข้อความด้วยว่าเบิร์ดแฟนสุดเลิฟของแตงโมได้มีการสักรูปหน้าแตงโมไว้ที่บริเวณหน้าอกยืนยันรักแท้รักแท้หรือแค่สร้างภาพกันแน่เอาตรงๆมาเป็นแค่ความรักลมปากตอนนี้แตงโมคงต้องการใครสักคนที่ช่วยเหลือและทวงความยุติธรรมให้กับเธอมากกว่าเพราะว่าแม่ของเธอก็ไม่เคยสนใจอยู่แล้วแถมยังไปปองดองกับไอ้พวกบนเรืออีกกลัวว่าพวกบนเรือจะถูกจับกลัวอดที่จะได้เงินกับพวกมันแตงโมคงจะเคว้งคว้างดวงจิตวิญญาณคงจะรอคอยให้ใครสักคนยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือและคงจะหวังคดีนี้จับตัวคนร้ายมารับโทษทัณฑ์มากกว่าที่จะมาบอกรักพร่ำเพรื่อแต่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยงานนี้ก็ได้มีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นต่างๆนานารวมไปถึงมีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้าไปแฉว่าเบิร์ดมีแฟนใหม่แล้วโดยชาวเน็ตคนดังกล่าวได้ไปคอมเมนต์ว่ารักแท้อะไรนางมีเมียใหม่แล้วแค่สร้างกระแสก่อขายของให้ เอฟ ซี เห็นใจขายของซึ่งก็ได้มีคนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นต่อจากคอมเมนต์ดังกล่าวมากมายงานนี้เบิร์ดเลยออกมาฟาดกลับเลยว่าใช้สมองหรืออะไรคิดคนคุยยังไม่มีเลยนอกจากนี้ก็ยังมีดราม่าอื่นๆตามมาทั้งเรื่องปมรถหรูและคอนโดหรูต่างๆและดูเหมือนว่าจะมีดราม่าเล็กๆเกิดขึ้นมาอีกแล้วเมื่อเบิร์ดได้ออกมาโพสต์ข้อความลงอินสตาแกรมขอความช่วยเหลือหลังทำโทรศัพท์ iPhone เอส อี สีแดงหายไปที่แยกคอกวัวถนนราชดำเนินเมื่อเวลาประมาณตีสามวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาโดยขอว่าหากใครที่เก็บได้หรือเจอรบกวนนำไปฝากไว้ที่สน.ชนะสงครามหรือเพจแอนนา นอกจากนี้จะฝากไว้ที่ร้านหรือทักมาส่วนตัวก็ได้พร้อมกับลงสัญลักษณ์อีโมจิหน้าร้องไห้ขณะเดียวกันเบิร์ดก็ยังระบุข้อความด้วยว่าภาวนาขอพระเจ้าก็แล้วขอโมก็แล้วถ้าไม่เจอผมคงไม่มีรูปลงอีกแล้วความรู้สึกเหมือนกับการสูญเสียของที่เรารักไปมาหามาสองคืนแล้วขอให้เจอคนดีเก็บได้ตนมีค่าเสียเวลาให้ขอโทษที่ทำโทรศัพท์หายรักษามันไม่ดีความทรงจำรูปเราสองคนคงไม่มีอีกแล้วเหลือเพียงแค่ความทรงจำในสมองของเบิร์ดนอกจากนี้เบิร์ดก็ได้โพสต์สตอรี่เศร้าบอกเสียดายความทรงจำอยากได้รูปในโทรศัพท์คืนแต่ก็จำ Apple ไอ ดี ไม่ได้จำ iCloud ก็ไม่ได้ไลน์เก่าก็เข้าไม่ได้เข้าได้แค่ ไอ จี เท่านั้นและดูเหมือนว่าจะมีดราม่าเกิดขึ้นซึ่งก็ได้มีชาวเน็ตบางส่วนมองว่าไม่เคย backup เก็บไว้เลยหรอทำไมไม่ทำไฟล์สำรองไว้ที่อื่นตามหาจาก iCloud ก็ได้ของสำคัญทำไมไม่รู้จักเก็บรักษาดีๆข้อมูลก็ไม่รู้จัก backup ที่อื่นเอาไว้จะได้ไม่ต้องมานั่งเว่นเวอร์แบบนี้แต่ก็มีชาวเน็ตบางส่วนใหญ่ก็เข้ามาให้กำลังใจเบิร์ดและหวังว่าจะได้คืนในเร็วๆก่อนต่อมาเบิร์ดก็ได้อัปเดตอีกว่าไม่เจอเครื่องแต่ได้รูปสวยๆกลับมาแล้วแต่รูปมาไม่ครบก็ไม่เป็นไรไลน์เก่าก็เข้าไม่ได้ Official ก็เข้าไม่ได้สมัครไลน์ใหม่และทุกอย่างไม่สำคัญเท่ากับได้รูปคุณนายกลับมาก็ดีใจแล้วสุดๆ